สวัสดีครับสำหรับการสร้างเกมแนว Platform นะครับ ในครั้งนี้นะครับ ผมได้ตั้งค่า Platform ของเกมผมไว้นะครับ จะตั้งค่า layout ทั้งหมดนะครับ ไว้ที่ 4,000 นะครับ จอขาวๆนะครับ 4,000 คูณ 2,000 นะครับ เพื่อว่าจะได้มีspace ทำงานออกแบบ ตัวเกมออกแบบด่านของผมให้มีความกว้างนะครับ ส่วน ตรง Windows Size นะครับ ขนาดของโปรเจกต์ตรงจุดๆนะครับ ผมได้ตั้งค่าไว้ตรงที่ 1920คูณ1080 นะครับ ซึ่งเป็นความละเอียด Full HD นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ในเกมแนว Platform นะครับ ของเราจะต้องมีพื้นก่อนนะครับ สำหรับการแทรกพื้นสร้างพื้นนะครับ เราก็คลิกขวาครับ Insert New Object นะครับ ในนี้จะมี Object ให้เราเลือกมากมายนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นพื้นเป็นแบบ Type Background ตรงนี้นะครับ ก็คือเลือกแล้วกด Insert ครับ จากนั้นคลิกตรงหน้าจอหนึ่งครั้งครับ มันจะให้เรา วาด พื้นของเราออกแบบเองนะครับ หรือว่าเราจะเปิดไฟล์ที่เตรียมมาครับสำหรับผมได้เตรียมไฟล์มาก่อนแล้วนะครับ ผมจึงได้กด ตรง Open นะครับ แล้วก็เลือกพื้นที่เราต้องการนะครับ ผมได้เตรียมพื้นไว้แล้วก็เลือกพื้นครับ โอเคครับ หลังจาก import เสร็จแล้วก็ปิดทิ้งครับ เราจะได้พื้นมาเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้ จากนั้นเราก็ กำหนดขนาดครับว่าจะให้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เรายังได้พื้นมาอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่เป็น solid นะครับ ในเกม Platform นะครับ พื้นต้องเป็น solid นะครับ เพราะว่าจะได้มีตัวละครสามารถยืนอยู่ได้ไม่หล่น ไม่หลุดหายไปจากเฟรมนะครับ โดยการตั้งค่าตรงที่ behavior นะครับ ของ sprite ตัวนี้นะครับไอของ type background ตัวนี้นะครับ ตรงนะครับ behavior add and edit คลิกตรง behavior เลยครับ เรากดบวกครับผม แล้วเลือกตรง solid ครับ แค่นี้ครับ พื้นของเราก็จะเป็นพื้นของแข็งครับ สามารถวัตถุไม่หล่นไปเมื่อยืนอยู่บนตรง วัตถุนี้นะครับ แล้วก็ปิดทิ้งไปครับ ต่อมาเราจะเอามาเพิ่มยังไงนะครับ ตอนนี้คือ เราได้สร้างไว้แล้วนะครับ ก็คือมันจะอยู่ทางด้านข้างนะครับ เราก็สามารถ ลากมาเพิ่มได้เลยครับ เราก็จัด จะให้อยู่สูงอยู่ต่ำเท่าไหร่นะครับ สูงเท่าไหร่โดดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จัดวางหน้าจอนะครับ ตามความเหมาะสมที่เราอยากจะวางนะครับ เราได้พื้นสำหรับการเดินของตัวละครแล้วครับ ต่อไปเรายังขาดตัวละคร จากนั้นเราจะมาเพิ่มตัวละครนะครับ คลิกขวาครับ insert new object เลือกตรงที่ sprite นะครับ sprite ตัวนี้นะครับ insert ครับ แล้วก็คลิกตรงหน้าจอหนึ่งครั้ง เหมือนเดิมครับเราจะวาดภาพเองหรือว่าเราจะโหลดจากภาพที่เราเตรียมมาไว้หรือเตรียมมาไว้ก่อนนะครับผมได้เตรียมภาพมาแล้วผมจะเอาน้องช้างนะครับ กด Open เข้ามานะครับปิดทิ้งนะครับ และน้องช้างของเราเป็นเพียงแค่สไปร์ธรรมดานะครับ ต่อไปเรามาตั้งค่าให้ช้างของเรานะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ แล้วก็ไปตรงที่ behavior ของช้างเหมือนเดิมครับ behavior นะครับ แล้วกดเพิ่มครับ เพิ่มในส่วนของการ movement นะครับ อยู่ข้างล่าง ให้เลือกเป็นแบบ Platform นะครับเพราะว่าสามารถเคลื่อนที่ซ้ายขวา กระโดดนะครับ ได้แบบเกม Platform คล้ายๆเกมมาริโอครับผม กด add ครับเสร็จโอเค เราจะมาลอง run ดูนะครับว่าที่เราออกแบบนะครับ ใช้งานได้จริงหรือไม่ เราสามารถกด play ตรงมุมตรงปุ่มบนข้างบนนะครับ หรือว่าเพื่อความง่ายของบางคนนะครับจะกดปุ่ม F5 บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ก็เป็นการทดสอบโปรแกรมของเราดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ช้างมานะครับ สามารถโดดได้นะครับ เคลื่อนที่ซ้ายขวาได้นะครับ ส่วนการถอยหลังหันกลับเราตั้งค่าอีกทีในส่วนต่อไปนะครับ ครับผมตอนนี้ช้างเราเคลื่อนที่ได้แล้วนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับหน้าจอยังไม่ไปตามช้างนะครับ แต่เราจะตั้งค่าในส่วนต่อไปนะครับ ครับผม นะครับ เราจะมาตั้งค่าให้ช้างนะครับ ให้หน้าจอนะครับ จับช้างอยู่ตรงกลางนะครับ เวลาเคลื่อนที่นะครับ ไปที่ตรงที่เดิมครับ behavior นะครับ กด behavior กดบวกครับ จากนั้นเลือกตรง scroll to นะครับ เพราะว่าจะให้วัตถุอยู่ตรงกลางหน้าจอตลอดนะครับ กด add เข้าไปครับ ปิดทิ้ง จากนั้นลองมารันดูครับว่า จะเป็นไปตามที่บอกหรือไม่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ หน้าจอจะมีการขยับนะครับ เราจะสามารถไปตรงไหน ตอนไหนได้นะครับ นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งค่าวัตถุให้อยู่บน solid นะครับ ก็คือจะหลุดออกไปหน้าจอนะครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็คือ มีพื้นละ แต่ว่ามันยังไม่น่าตื่นเต้นและท้าทายนะครับ พื้นยังนิ่งๆ เราลองมาสร้างพื้นที่มันขยับได้นะครับ จะเป็นพื้นดินที่ขยับได้นะครับ กดคลิกขวาครับ insert new object เลือก sprite เหมือนเดิมครับ คลิกหน้าจอหนึ่งครั้ง เลือกไฟล์ที่ผมที่เตรียมไว้นะครับ ปิดทิ้งนะครับ เราจะได้พื้นนะครับหนึ่งอัน ตอนนี้นะครับ ผมจะตั้งค่าให้พื้นนะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ มันก็เราก็ต้องไปที่ตรง behavior เหมือนเดิมนะครับกำหนดพฤติกรรมของวัตถุนะครับ กดบวกนะครับ แล้วเลือกตรงที่ ซ้ายตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการให้วัตถุอันนี้ครับ สามารถขยับได้ เรียบร้อยครับ ต่อไปเรามาตั้งค่านะครับ ว่าจะให้ขยับไปทางซ้ายขวาหรือขึ้นลงนะครับ เลือกตรง movement นะครับ ตอนนี้มันเป็น horizontal นะครับ ก็คือเคลื่อนที่ในแนว ระนาบนะครับ ซ้ายไปขวานะครับ ผมจะเลือกให้เป็น vertical นะครับ เคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ ขึ้นลงนะครับ ต่อมาเรามาตั้งค่าว่าจะให้ขยับเท่าไหร่นะครับ ตรง magnitude ตรงนี้นะครับ จะใส่ไปสักประมาณ 150 เราลองใส่ไปก่อนนะครับ ตามความเหมาะสม ถ้าไม่ตรงเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เรามาลองรันดูครับ ตรงนี้ น้องช้าง ช้างเดินไป นะครับ จะเห็นได้ว่าวัตถุของเราตรงนี้เคลื่อนที่ได้แล้วครับ เราจะต้องโดดขึ้นปึ๊บ อ๋อ ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้วัตถุยังไม่ได้เป็น solid
วัตถุยังไม่ได้เป็น solid นะครับ ยังต่อไปเราไปตั้งค่าเป็น solid นะครับ สามารถเหยียบขึ้นไปได้นะครับ ครับผม solid ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ behavior นะครับผม กดบวกครับ ให้เป็น solid นะครับ จะสามารถให้ ขึ้นไปเหยียบตรงนั้นได้นะครับลองดูนะครับลองดู หนึ่งสองปุ๊บนะครับเห็นว่าได้แล้วครับ เดินได้แล้วครับ ต่อมานะครับ ไม่มีความท้าทายนะครับ เราจะต้องเพิ่มความท้าทายไปนะครับ เราต้องมีการเก็บเหรียญเพิ่มด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเพิ่ม Object ต่อไปนะครับ ให้ว่าน้องช้าง เก็บเหรียญนะครับ ถ้าเก็บเหรียญได้แล้วให้ผ่านด่านประมาณนี้นะครับ สมมุติ insert new object ครับ sprite คลิกหน้าจอหนึ่งครั้งครับ เปิดไฟล์ที่เราต้องการจะให้เป็นของรางวัลหรือของที่เราต้องการนะครับคลิกปุ๊บ จากนี้เราได้เหรียญมาแล้วครับ แล้วก็เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ส่วน ในส่วน ของการ ใส่โค้ดนะครับ ว่าจะให้เป็นยังไงนะครับ จะพูดถึงในตอนหน้านะครับผม ในส่วนของ Event Sheet นะครับ ครั้งนี้นะครับ ในส่วนของ Layout ที่ได้ออกแบบไว้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามตอนหน้านะครับ การใส่ Event Sheet ใส่โค้ดต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ